มาแล้วเหรอ ไลฟ์ยูทูบอยู่มาแล้วเหรอแล้วไปอยู่ตรงไหนตรงนั้นมาตรงนี้พี่ๆเขาไม่เห็น
ไปไหน
มาหาป้าทางนี้อ่ะไหนอะไรมาดูดิอ่ะตุ๊กตาขึ้นมาเอง
มาเอาพี่เอี้ยงมาให้แม่เอาพี่เอี้ยงมาให้แม่
เอามา เอามาเอามาให้แม่
พี่เอี้ยงพี่เอี้ยง
เก่งน้องเก่งน้องได้รางวัลนะขอแม่เช็ดตัวก่อนนะขอแม่เช็ดตัวก่อนนะ อ่ะไปเช็ดตัวก่อนนะ
น้องเก่งน้องเก่งเดี๋ยวกัดเข้าน้องเก่ง
น้องเก่ง น้องเก่ง ฮะน้องเก่งน้องเก่งแม่จะตีโชว์พี่ๆเขาอีกนะนะน้องเก่ง
เดี๋ยวแงบแขนเข้าน้องเก่ง น้องเก่ง
อ่ะเช็ดตัวเช็ดตัว เดี๋ยวดูซิว่ามัน อยู่ตรงไหนตรงไหนน้องไปนั่งตรงนู้นก่อนน้องไปนั่งตรงนู้นให้แม่
วันนี้พาเพลิน
อ่ะไปนั่งตรงนู้นแม่เช็ดตัวก่อน มานั่งลงเช็ดตัวก่อนเดี๋ยวให้รางวัล
หนูก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหนูจะเอาขนมอย่างเดียว
เดี๋ยวให้รางวัลเดี๋ยวให้รางวัลนะป้าไปดูตรงกล้องที่เห็นไหม ไปดูตรงกล้องหน่อย
เห็นเห็น
เอาเห็นนางงามนะให้เห็นนางงามนะ อาหารหน้ามีแต่กลิ่นอาหารเม็ดถ้าเพื่อนเอาชามจุ่มลงไปในนู้นหรอ ฮะ เอาชามจุ่มลงไปในอาหารยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องสดิ้งติ้ง เช็ดตัวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว นะไปเรียนทำไมพัดลมมา เออนั่งลงเอาขามา เออ ข้างนี้ ข้างนี้ เช็ดก่อนเนี่ยมันจะมาย่ำที่นอนแม่เนี่ยมันสกปรก ใช่ป่ะเนี่ยดำปีเลย อ่ะ แล้วก็ทางนี้ก่อนขาหลังก่อนขาหลังขาหลัง อีกข้างอ่ะขาอีกข้างอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเหมือนปั้นนี่เลยเดี๋ยว เช็ดจุมีก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ป๋าไปแล้วป๋าไปแล้วไม่ต้องไปเลย เฉยๆอยู่เฉยๆ เช็ดจิ๋งก่อนเหม็นเนี่ย เดี๋ยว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 หยุดหยุดไปไหนแล้วปลาเข้าไปแล้วมานี่มานั่งดีๆ เช็ดตัวก่อน เนี่ย โอ้ ดูสิ เดี๋ยวให้รางวัลนะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกหน่อยอีกหน่อยเสร็จแล้วใช้วิธีคนจับเยอะเนี่ย ฮะเนี่ย เชื้อโรค อ่ะ เฮ้ย รออยู่ตรงนี้ก่อน ดูดิพี่ๆเขาเห็นไหมสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเอาขนมให้เอาขนมให้นั่งอยู่ตรงนั้น รางวัลเด็กดีอ่ะนั่งนั่งนั่ง มานี่ นั่งลงซิท ซิท สวัสดีค่ะ แล้วรักแม่ยังรักแม่โชว์พี่ๆหน่อยรักแม่ก่อนอ่ะรัก ไม่ได้รักก่อน รักก่อน รักก่อนรักดีๆรักดีๆงั้นแม่ไปเก็บก่อนขนมอ่ะ มารักแม่ก่อนรักยังไง มารักก่อนเดี๋ยวให้รางวัลรักโชว์ก่อนดิอ่ะรักก่อนรักแม่ทำไง มา นั่งลงรักแม่ก่อนรักแม่ก่อนเร็วๆเร็วๆขึ้นมา รักแม่ทำไง รักแม่ก่อนมารักแม่ก่อน ไม่เอารักก่อนกัดอีกแล้วอย่าตีนะ อ่ะนี่ลูกมาตัวน้อยน้อยนั่งเครื่องบินมาจากอุบล ตัวเล็ก แสนสุขสนพลังเหลือล้นชื่อพาเพลินเห็นไหมแค่นั้นแหละก็ได้ขนมแล้วนั่งลงสวัสดีค่ะสวยๆอีกข้างนึงอีกข้างนึง เก่งมากเห็นไหม แค่นี้ก็ได้ขนมแล้วหยุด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  มานั่ง ซิทซิทแบบว่าเรียบร้อยนั่งลงแล้วก็รอนิ่งๆให้รอนะ รอก่อน รอ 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 รอเก่งไป เด็กเก่งเด็กเก่งเด็กเก่ง สวัสดีค่ะอีก สวัสดีค่ะอีก สวัสดีค่ะข้างนี้ข้างนี้ โอเค ไม่ต้องจุ่มเข้ามา รอรอไกลๆ รอ รอก่อน รอนิ่งๆสวยๆท่าสวยๆไม่รอ รอ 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 รอก่อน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 โอเคกินได้เก่ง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 ให้อีกชิ้นหนึ่งพอนะ เก็บแล้วนะหยุด นี่อันนี้ชิ้นใหญ่นั่ง นั่งรอชิ้นใหญ่เลยรอ รอ รอ รอก่อนรอนะ รอนะรอนะโอเค ไป ไปเสร็จ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวลองดูนะว่าแบบน้องจะทำอะไรต่อนะแม่โอจะปล่อยไลฟ์ไปเลยนะคะว่าจะมานี่มาแม่เปลี่ยนน้ำให้ก่อนพาเพลินรออยู่ตรงนี้ เวลาตรงนู้นแม่เปลี่ยนน้ำให้ก่อน พาเพลินไปอยู่ตรงนู้นก่อน แม่เปลี่ยนน้ำให้ โอเค น้ำกรองน้ำกรองนะคะไม่ใช่น้ำก๊อกนะคะแม่โอเอาขวดน้ำไว้ในห้องน้ำอ่ะ กินน้ำกรองสะอาดสะอาดนะ นี่ แล้วเดี๋ยวต้องเช็ดปากค่ะคุณจ่อยสีมณีเด้ง อ่ะคุณจ่อยต้องเช็ดปากเพราะว่าคุณจ่อยเอาหน้าจุ่มลงไป ไปเลย ไปคุณจ่อยทำอะไรทำเข้าใจป่ะ ไป อ่ะจะเล่นลูกบอลก็ไปแม่เก็บตรงนี้ก่อน ขนจ่อยทั้งนั้นเนี่ย โอเคไป ไม่ต้องใส่เสื้อเดี๋ยวค่อยใส่ให้เย็นๆก่อนไป เชิญค่ะใส่ทำอะไรใส่เชิญค่ะ แล้วจ่อยไปเลียพัดลมแม่ทำไมเนี่ยฮะ เชิญนะไปทำอะไรทำเลย ไป ว่าเดี๋ยวลืม ดูซิว่าองศามันขนาดไหน โอเค อ่ะ ทำเลยทำเลยแม่ทำงานแล้ว เอานอนเลยเหรอคะ จ่อยนอนเหรอ จ่อยนอนไปงั้นน่ะ น้องนอนซะแล้วค่ะแม่โอคิดว่าน้องจะดีดให้ดู สงสัยน้องคงร้อน น้องนอนไปแล้วค่ะ โอเคน้องงั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะจ่อยคงร้อนนะคะเพราะว่าข้างล่างร้อนมากไม่มีอารมณ์ดีดเลยจ่อยเลยลงไปนอนซะละ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปส่องหน้าจ่อยใกล้ๆให้ดู คือจ่อยคงหมดสภาพอะค่ะเพราะว่าข้างล่างร้อนมากเนี่ย จ่อยก็เลยขอนอนเนาะขอนอนเนาะไม่ดีดเนาะ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดน้องขึ้นมาดีดอะไรใหม่ๆจะทำอะไรให้ดูนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวแม่โอจะอัพคลิปให้ดูอีกนะคะวันนี้เลยไลฟ์ไปก่อนเนาะเมื่อเช้านี้ยุ่งๆเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยแหละค่ะต้องบอกขอบพระคุณค่ะขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว จะไลฟ์ให้ดูใหม่เนาะสวัสดีค่ะ